สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราอยู่ในหน่วยฝนจากฟากฟ้านะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทำแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยนะคะ เด็กๆเตรียม แบบฝึกหัดเล่มสีฟ้านะคะ เล่มที่2 และดินสอ เด็กๆเปิดไปที่หน้า 21 ก่อนเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เด็กๆเปิดมาที่หน้า 21 ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านคำสั่งพร้อมๆกันเลยนะคะ คำสั่งจงโยงภาพที่ตรงกับพยัญชนะ จงโยงภาพที่ตรงกับพยัญชนะ แถวด้านบนนะคะจะเป็นรูปภาพนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะจะเป็นพยัญชนะนะคะ เรามาดู รูปภาพกันเลยนะคะ อันนี้เป็นรูป ทอมณโฑนะคะ อันนี้เป็นรูปเด็ก อันนี้เป็นรูปผู้หญิง ต่อไปเป็นรูปทหาร และสุดท้ายรูป นอนเนนนะคะ เรามาดูพยัญชนะข้างล่างค่ะ มีดอเด็ก ทอมณโฑ ทอทหาร นอเนน และ ยอหญิงค่ะ จงโยงภาพนะคะ เราก็ต้องเริ่มจาก ข้างบนก่อนนะคะ รูปแรกเลยนะคะ รูป ทอมณโฑนะคะ เด็กๆคิดว่าทอมณโฑอยู่ตรงไหนคะ เก่งมากค่ะ ต่อไป รูปอะไรคะ ดอเด็ก เอ๊ะ ข้างล่างดอเด็กตัวไหนนะ อยู่นี่เอง โยงได้เลยค่ะ รูปต่อไป รูปยอหญิงนะคะ เด็กๆโยงเลย เก่งมาก ต่อไปทอทหารนะคะ ทอทหารอยู่ตรงนี้ค่ะ โยงจับคู่ และเหลือตัวสุดท้ายนะคะ เป็นนอเนน เก่งมากเลยค่ะ โยง เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปทำ ท่อนข้างล่างด้วยนะคะ อ่านคำสั่งพร้อมกันนะคะ คำสั่งจงกากบาทพยัญชนะที่ตรงกับภาพ จงกากบาทพยัญชนะที่ตรงกับภาพ มีรูปภาพจะอยู่ข้างหน้านะคะ มีรูปจุฬา รูประฆัง รูปหนู และรูป ชฎานะคะ เด็กๆเวลาทำนะคะ เด็กๆต้องดูเป็นแถวอย่างนี้นะคะ เรามาดูพยัญชนะกันก่อนเลยค่ะ พอพาน ฟอฟัน รอจุฬา เอ๊ะ ตัวไหนที่ตรงกับรูปนี้คะ ตัวนี้ค่ะ รอจุฬา กากบาทได้เลย รูปต่อไป รูประฆัง เดี๋ยวเรามาหากันนะคะ ตัวแรกมอม้า คอละฆัง นอหนู คอละฆังอยู่ไหนคะ คอละฆังหัวแตก อยู่ตรงกลาง เก่งมากค่ะ ข้อต่อไป รูปหนู นอหนู ชอชิง งองู อันไหนนอหนูนะ ตัวแรกเลยค่ะ กากบาท รูปสุดท้ายนะคะ ดอชฎานะคะ ตัวแรกเลย พอสำเภา ดอชฎา ตอปะตัก อันไหนหน้าที่เป็นดอชฎา หัวไม่แตกไม่มีหยักนะคะ ตรงกลางเลย เก่งมากค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่หน้า 22 นะคะ ไปกันเลยค่ะ ที่หน้า 22 นะคะ เด็กๆ อันนี้ ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากสำหรับเด็กๆนะคะ ถ้าเด็กๆตั้งใจฟังคุณครูนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ คำสั่งจงโยงเส้นจับคู่คำที่ตรงกับภาพ จงโยงเส้นจับคู่คำที่ตรงกับภาพ ข้างหน้าเลย แถวข้างหน้าจะเป็นคำนะคะ และแถวข้างหลังจะเป็นรูปภาพนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคำที่1ก่อนเลยนะคะ มอ เอ คอ เมฆ อันไหนเป็นรูปเมฆคะเด็กๆ ก้อนเมฆ โยงได้เลย เก่งมากค่ะ ต่อไป ฝอโอนอฝน ฝน โอเค เก่งมากค่ะ ต่อไป รอโอมอรมไม้เอก ร่ม รอโอมอรมไม้เอก ร่ม ง่ายๆ เก่งมากค่ะ รออุงอรุงไม้โทรุ้ง รออุงอรุงไม้โทรุ้ง กออินอกิน กออินอกิน นอำนำ ไม้โทน้ำ รุ้งกินน้ำ เด็กๆ รุ้งกินน้ำอยู่ไหนคะ โยงได้เลยค่ะ เก่งมาก ต่อไป กอโอบกบ กอโอบกบ รูปสุดท้ายนะคะ กบ เก่งมากๆเลยนะคะ เด็กๆ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ เด็กๆ อย่าลืมรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Da da da.